อ่ะไปแล้วเนาะ อาแชปเป็นหนังเรื่องแรกของเรา
ครับเป็นหนังเรื่องแรก
ใช่ไหมเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับเพราะว่าปกติเราจะได้เล่นแต่ละครเนาะอันนี้เป็นหนังเรื่องแรกเราก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสจากปาโกนี่แหละครับมาเล่นหนังเรื่องแรกตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยากยากอยู่
อ่า เออทำไมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากการเล่นละครยังไง
ผมว่าความต่างเนี่ยมันคือการที่ละครมันจะมีบทเป๊ะๆแต่ว่าพอมาเล่นหนังอ่ะคำพูดหรืออะไรหลายๆอย่างมันเรียลกว่าแล้วมันก็จะมีความแบบ ไม่ตรงบทอ่ะเหมือนพี่ๆตลกเขาเล่นมาเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบนู่นแบบนี้แบบนั้นมันทำให้มันไม่ตรงบทที่เราเคยเล่นไว้
เป็นไงบ้างเรารับมือเขาไหวไหมตอน
ตอนแรกไม่ไหว
ที่ เราไม่ไหว
ตอนแรกไม่ไหวแต่ว่าพอไปไปมาๆมันก็เริ่มเก่งขึ้นซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดดีมากๆที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เรา เติบโตแล้วก็เอาไปเล่นละครได้แบบธรรมชาติขึ้น
บทนี้มันเป็นยังไงสำหรับแชปแตกต่างจากบทอื่นที่เราเคยรับมาไหม
คือจริงๆเราทำการบ้านไปเยอะมากๆครับแต่ว่าพอมาเล่นจริงอ่ะเขาเล่นไม่ตรงบทเราก็เลยต้องเล่นแบบตามเขา
อ่า
ทำให้มันมีความแบบเรียลความสนุกความเป็นตัวเราเข้ามาใส่
เราต้องเตรียมตัวทำการบ้านมายังไงในแต่ละวันที่ไปกองเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้
ไม่ได้ทำการบ้านเพราะว่าตอนแรกทำมาแล้วมันไม่ได้ใช้พอไม่ได้ใช้เราก็เลยแบบไปสุดแบบตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เออ เราต้องเตรียมใจมาสิถ้าอย่างนั้นอ่ะว่าจะต้องมาเจอกับอะไรที่เราไม่สามารถคาดเดาได้
ใช่ใช่ก็ เตรียมตัวไปอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ใช้ไหวพริบหน้างานแล้วก็เล่นตามสถานการณ์เลย
มันมีความยาก
เฮฮามากเพราะว่าพี่ๆตลกเนี่ยเยอะมากๆนะครับเป็นแบบ30-40 คนเป็นพี่ๆตลกเพราะฉะนั้นเนี่ย สนุกมากๆเรื่องนี้แล้วก็จริงๆอยากถ่ายอีกนะไม่อยากเสร็จเลย
เหมือนบอกว่าเป็นแนว adventure ด้วยต้องไปเจอผีหลายชนิดหลายแบบหลาย
ใช่ครับเจอผีนอกหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหนังปอบแต่ว่านอกจากปอบเนี่ยเราจะเจออีกเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบ มันบอกไม่ได้เนาะ
เออ
เราเจอสถานการณ์อีกเยอะมากๆครับเราเจออีกหลายผีแน่นอน
เออมีบู๊แอคชั่นด้วย
มีครับมีระเบิดมีบู๊มีปืนมี เยอะครับ
เออ เราต้อง
ก็ถ้าได้200 ล้านก็ดี
ส่วนตัวเราคาดหวังยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
ส่วนตัวเราคาดหวังยังไงบ้าง
ก็เราทำดีที่สุดแล้วครับผมเชื่อว่าหลายๆทีมเนี่ยทำดีที่สุดแล้วแล้วก็เราถ่ายเสร็จแล้วเรามีการถ่ายเพิ่มเพื่อให้หนังมันดีขึ้นไปอีกแล้วก็พอมีน้องๆหมอนทองเนาะเราถ่ายเสร็จไปแล้วนะแต่เขาเปิดกองให้เพื่อให้น้องหมอนทองอ่ะเข้ามาอยู่ในหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทีมทุกๆคนน่ะเต็มที่มากๆครับ
เอาจริงเหรอ เล่นหนังด้วย มีซีนเยอะไหมที่เราต้องมาถ่ายกับน้องลงมาเพิ่มอ่ะ
รอดูดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
แล้วน้องเข้ามานี่มันเพิ่มความอรรถรสยังไงกับเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับเดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูดีกว่าเพราะน้องๆก็เล่นเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่ผลงานนอกจากหนังแล้วปีนี้พี่แชปมีอะไร
ปีนี้มีช่อง7ครับมีซีรีส์7ประจันบาน
อ่า
แล้วก็มี หัวใจคาปาก2เรื่อง
โอ้ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องครับ ปีนี้ค่อนข้างเหนื่อย
เรื่องเหนื่อยเหนื่อยแล้วเรื่องความรักเป็นไงบ้างลูก
ก็อย่างที่ก็จริงๆเคยสัมไปบ้างแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ด้วยงานที่มันมากขึ้นเนาะมันก็เลยทำให้ สถานการณ์มันเจอกันน้อยรูปที่ได้ถ่ายหรือไปเที่ยวด้วยกันอาจจะไม่ค่อยมี ครับ
สถานะตอนนี้ถ้าเรียกว่าอะไร
อะไรนะครับ
เรียกสถานะเรียกว่าอะไร
สถานะตอนนี้
ก็ห่างแล้วแหละครับห่างแล้วใช่ครับ
ถ้าพี่ขออนุญาตใช้คำว่าเลิกกันเลยได้ไหม
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ห่างแล้วก็ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับเหมือนถอยคนละก้าวแล้วกันครับ
อย่างนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาประมาณเมื่อไหร่
ก่อนนะ
จริงๆเราคุยกันน้อยเนี่ย หลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วครับแล้วก็ ตัดสินใจจริงๆก็ประมาณ1 เดือน1 เดือนที่เริ่มคุยกันว่า ตอนนี้มัน เหมือนเราพยายามแล้วอะครับ เราพยายามแล้วแล้วมัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณมาก่อนหน้านั้นแล้ว
มีสัญญาณครับเพราะว่าเราเจอกันน้อย ไม่ค่อยมีรูปคู่กันไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมันก็เลยทำให้ ผมว่าความรู้สึกแต่ละคนมันเจอกันแล้วมันก็เลยอาจจะ เริ่ม drop ลงเนาะทำให้มีสัญญาณตรงนี้มาแล้วแล้วก็เราก็คุยกันมาตลอดครับอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้มีมือที่สาม เราคุยกันว่าเดี๋ยวลองกันอีกสักทีนึงว่าเราจะปรับได้ไหมเนาะ แล้ว1 เดือนที่ผ่านมามัน ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
แสดงว่าสาเหตุหลักๆก็คือเรื่องเวลา ว่า
ด้วยครับด้วยหนึ่งก็คือเรื่องเวลาเรื่องงานเรื่องเวลาที่มันไม่ตรงกันอย่างผมก็ว่างแล้วเขาก็ไม่ว่างหรือบางเทศกาลที่มันควรจะเป็นทางด้วยกันเราก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยมันเลยทำให้มันเริ่มเป็นเพื่อนกันมากขึ้นจนอย่างที่บอกว่า สุดท้ายเรามาคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าอีกสักเดือนนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วระหว่างเดือนนั้นมันก็พยายามแล้วมัน ไม่ดีขึ้นนะคือผมตอบแทนมุมเขาไม่ได้ว่าเขารู้สึกยังไงแต่ว่า
ในมุมของเราอ่ะ
พอวันที่คุยกันเนี่ย ก็อย่างนี้แหละครับว่า ถอยกันคนละก้าวดีกว่ามันจะ
มัน
แย่ไปกว่านี้
กว่าพอใช่มันจะ แย่ความรู้สึกจะแย่ยิ่งกว่านี้เหรอ
ใช่เพราะว่าผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ของผมกับไอซ์อ่ะ ที่ผ่านมามันดีมาก
อืม
เราไม่เคยทะเลาะกันเลยเป็นผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะไม่รู้ว่าคู่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าผมไม่เคยทะเลาะกันเลยแล้วพอมันเกิดเรื่องขึ้นมา มันก็เลยทำให้เราอาจจะมีน้อยใจกันบ้าง
อืม
ถ้าเราเลือกที่จะฝืนมันต่อไป มันอาจจะจากที่แบบไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่เคยทุกอย่างเข้าใจกันหมดมันอาจจะมีมุมที่ ไม่โอเคกันผมเลยคิดว่า เราคงไม่อยากให้มีมุมนั้น
ที่น้อยใจกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรที่แบบถึงน้อยใจกัน
ก็หนึ่งคือเรื่องเวลานี่แหละครับเรื่องเวลาสองคือใช่ครับเหมือนไม่มีเวลาให้กันแล้วก็
ไม่มีเวลาให้กัน
เรื่องของผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของความ ที่พอไม่มีเวลาความสวีท
มันน้อยลง
มันน้อยลง ก็เลยทำให้ มันอาจจะดูนิ่งๆกันไป
จริงๆใครเป็นคนเริ่มไม่ใครเป็นคนเริ่มก่อน
เริ่มที่จะ
อย่างที่ผมบอกไปว่าเราคุยกันไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามันตอนเนี้ยมันไม่ค่อยดีเหมือนเดิม เรามาลองปรับกันอีกสักเดือนดู แล้วพอครบเดือนอ่ะมันก็เลย มันไม่ได้ดีขึ้นเท่าที่ควรจะเป็นครับ ก็เลยตกลงร่วมกัน ครับ
ก่อนหน้านี้มันมี plan เหมือนจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ก็จริงๆคิดว่าจะ ไม่ได้อยากให้มีวันนี้ครับคือคิดว่า เป็นแบบคนที่เราจะ หยุดแล้วจะแต่งด้วยแล้วผมคิดว่าเราก็คุยกันในรูปแบบนั้นด้วยส่วนตัวเนาะ แต่ว่าพอมัน ไม่เกิดขึ้นก็เลยแบบ ก็อยากให้เป็นวันนี้มันไม่ได้อยากให้พยายามแล้วจริงๆแล้ว ผมว่าเขาก็พยายามมากๆแล้วด้วย
แผล
ที่
ถ้าควรถามมีแผลสดเลยป่ะคะ
ก็มันประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าทางนี้เราเต็มที่มากๆแล้ว เราคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เราจะ หยุดจะแต่งด้วยแล้วแล้วพอมันพยายามแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่มัน เป็นผมว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอคนที่แบบไม่เคยทะเลาะกันเลย ได้ยังไงอ่ะมันเข้าใจกันมาตลอดแต่ว่า
มีปัญหาด้วยกัน
อยู่ๆมันก็
ดูธุรกิจด้วยกัน สับ
เริ่มไม่เข้าใจกันบ้าง
ไม่อยู่ดีมันช็อตกันไปเลยเหรอ
มัน
งอนแค่ครั้งเดียวเลย
แค่มองกลางมองกลางมอง
มันไม่ได้ อยู่ๆช็อตไปหรอกครับมัน มีเหตุการณ์แบบเจอกันน้อยเนาะพอเจอกันน้อยแล้วมันก็เลยแบบ ผมว่าความรู้สึกแบบคือเราเข้าใจกันมากๆเราก็ตกลงกันว่าอ่ะคุณทำงานเราดูแลที่บ้านไป แต่ว่าพอด้วยความผมก็งงผมเอาตรงๆผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แต่ว่าเราพยายามมาแล้วจริงๆแล้วก็ เสียดายมากๆครับเสียดายมากๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอก
ไม่งั้นพี่ใช้คำว่าเลิกทั้งที่ยังรักได้ไหมอ่ะ
ใช่ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้ทะเลาะเราไม่ได้มีมือที่สามเราเลิกกันโดยที่
เรายังคิด หวังดีต่อกัน
เราผมว่าผมก็ยังรักเขาอยู่วันนี้ผมก็ยังรักเขาอยู่ผมเชื่อว่า เขาก็ คือตอนบอกเลิกผมก็ยังบอกรักเขา
เราเป็นคนบอกก่อน
หมายถึงว่าตอนที่ตกลงกันว่าเราถอยกันว่ามันก็ถึงมันก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันแล้วเนาะก็เลยแบบก็ยังบอกรักเขาอยู่ก็แบบเราก็ยังรักเขานะแล้วเขาก็ยังแบบ
ตอนลงกันว่าจะเลิกกัน
ก็รักผมก็งงเหมือนกันว่า เหมือนคำนี้จริงๆอ่ะรักครั้งนี้ทั้งเลิกอ่ะแต่ว่ามัน ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้ก่อนที่มันจะทะเลาะกันก่อนที่แต่ละคนจะรู้สึกไม่ดีผมว่าเราถอยให้เพื่อให้ความรู้สึกเรายังดีดีกว่า
ต่อกัน เราถอย
แล้วถามว่าสภาพจิตใจนะตอนนี้ครับเรารักสถานะตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เออจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ผมก็
แน่ช่วยชีวิตนะน่ะ
นี่แหละนั่นแหละ
โอเคผมรอดแล้ว
จิตสภาพจิตใจของเราตอนนี้ยังไง
ตอนนี้ผมสามารถคุยกับเขาได้ผมสามารถร่วมงานกับเขาได้ ไม่มีปัญหาผมว่าตอนนี้ผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมก็หวังว่าเขาจะดีขึ้นเพราะเราไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆนะตอนที่เลิกกันเราก็คุยกันดีๆผมคิดว่า ถามว่าคิดถึงไหมมันก็มีคิดถึงแหละเพราะเราเกือบ3 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาแล้วมัน อย่างที่บอกไปอ่ะมันไม่เหมือน ครั้งอื่นๆคือครั้งนี้คือ เราคงแต่งกับคนนี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่า ก็เรื่องของอนาคตแล้วกันครับมันอาจจะมีวันที่มันดีกว่านี้
จะมีโอกาส
แสดงว่าในอนาคตก็คือปีหน้าอาจจะแบบว่ากลับมาเริ่มจีบกันใหม่
อาจจะ หรือยังไง
ถ้ามีเวลาแล้ว
ตอบไม่ได้เลยอะตอบไม่ได้ไม่ได้คิดว่าน่าจะตอบด้วยเพราะว่า
ถ้า ตอบไม่ได้
ผมไม่รู้เขาคิดยังไง
เออ
เพราะว่าตอนที่คุยกันครั้งสุดท้ายผมคิดว่ามันก็อาจจะมุมที่พูดไม่หมดบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า ผมก็ เอาตรงๆผมตอนนั้นผมก็พูดไม่ไหวก็ตอบไปไม่ไหวเหมือนกันครับ
แสดงว่ายืนยันว่าไม่มีมือที่สามไม่มีเหตุการณ์
ไม่มีครับ
ไม่มีที่สาม
ไหนที่
ไม่มีมือที่สาม
ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงที่ทะเลาะกันร้ายแรง
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ก็ยังมีอะไรที่ทำร่วมกัน
ยังมีร้านอาหารครับที่ทำร่วมกันแล้วก็ยังมีเรื่องของแป้งที่ลงทุนด้วยกัน
เออธุรกิจอย่างเงี้ยยังไงฮะเรื่องของธุรกิจจะยังไงต่อ
อย่างที่ผมบอกว่าผมทำงานเริ่มได้ผมก็บอกกับเขาอย่างนี้ว่าตอนแรกผมก็บอกว่าให้ผมถอยไหมเขาก็บอกว่าร่วมงานกันได้ไหมผมก็ได้แต่ก็อาจจะ ขอเวลาสักแป๊บแหละที่มันจะ เหมือนสนิทใจกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า
อืม
ก็ยัง
ในเรื่องธุรกิจก็คือยังอยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังอยู่
อยู่ครับยังอยู่ยังมีร้านอาหารแล้วก็มีแป้งด้วยกัน
แต่เราก็ยังจะทำต่อ สำหรับเราเอง
ก็ตอนแรกก็ว่าจะถอยแต่ว่าก็เขาก็ถามว่าร่วมกันได้ไหมก็ผมคิดว่าร่วมกันได้ครับก็อีกสักพักหนึ่งน่า จะเห็นเราร่วมงานกันได้อยู่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ